ตัวต่อไปนะ อันนี้น่าสนใจนะ bdms โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ มันจะเป็นแฟนคลับอยู่นะฮะก็ เคสของ bdms เนี่ยน่าสนใจนะครับ
ครับ
คือ bdms เนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ สั้นๆ เร็วๆนะ bdms เนี่ยจริงๆแล้วพี่บอกก่อนนะครับว่างบเนี่ย ดูยากนะ ไม่ได้ดูง่ายนะครับ
อืม
เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่า bdms เองเนี่ยนะครับเขามีกลุ่มเครือโรงแรมเยอะนะครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าปี 1718 เนี่ยนะครับเนี่ย1718 นะ นี่คือกำไรสุทธินะ ประมาณหมื่นล้าน เห็นปะ
อืม
ปี 19 เนี่ยกำไรเพิ่มขึ้นมาเป็น 15,000แต่ 15,000เนี่ยมันเกิดขึ้นจากไตรมาสหนึ่งอ่ะขายโรงพยาบาลรามคำแหง
อืม อะฮะ
ทำให้เกิดกำไรพิเศษโอเคไหมนี่แหละคือสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยคุณจะเห็นว่าเฮ้ยกำไร 8,000 ล้านไตรมาสหนึ่งโหดีมากเลย ไม่ได้เด็ดขาด เพราะการขายโรงแรมไอ้โรงพยาบาลออกไปเนี่ยมันแปลว่าเขาจะขาดรายได้
ครับ
recurring ด้วยใช่ไหม
อืม
รายได้ประจำมันจะหายไปนะนั่นต้องเข้าใจด้วยนะครับ ซึ่งในปีที่แล้วก็มีการขายโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ไปด้วยนะครับ ส่วนปีนี้มาดูปีนี้กัน
อืม
ปีนี้เนี่ยหนักเลยเบิร์ดดูนะ บำรุงราษฎร์นะไอ้ bdms นะกำไรปกติเนี่ยปีละไอ้ไตรมาสละ 2-3 พันล้าน
ครับ
กลมๆไตรมาส 3,000 ล้านนะครับ ไตรมาสละ 3,000 ล้าน ให้ดูนะรายได้นี่ กำไรสุทธิ นะครับไตรมาส 3 ปี 64 นะครับ 2,500 ล้าน
อืม
กำไรดูดีไหมครับ
ดูดี
กำไรนี่ดูเหมือนปกติเลยนะ 2,500 ล้านอ่ะใช่ไหม
ครับ
แต่ดีเทลนะครับมันเกิดขึ้นจากการ เขาเรียกว่ารักษาเนี่ยนะครับ รักษาโรคโควิดอ่ะ นึกออกไหมครับ
อืม
รักษาตรวจนึกออกไหมแล้วก็มีตรวจในพวก hospital ด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ สัดส่วนรายได้เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวโควิดล้วนๆเนี่ยนะครับคิดเป็นเนี่ยดูบรรทัดนี้นะคิดเป็นร้อยละ 25 ของรายได้ค่ารักษาพยาบาล
อืม
1 ใน 4อ่ะมาจากรักษาโควิด
ประมาณ
คำถาม
400 500
เอ้ยไม่ใช่รายได้ ใน 20,000 ล้าน 1 ใน 4 นี่คือ 5,000 ล้าน
อ๋อเออครับ
รายได้นะครับรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับมัน 1ใน 4เนี่ย
รายได้ไม่ใช่กำไร
ใช่มันมาจากตัวโควิดคำถามครับ รายได้จากโควิดเนี่ยเป็นผลกระทบทางบวกหรือทางลบ
บวก
ทางบวก ทางบวกนะคำถามต่อมาคือระยะสั้นหรือระยะยาวครับ
สั้นครับ
โอเคไหมนะครับพี่บอกเลยนะว่าใครที่สนใจลงทุนในหุ้นโรงพยาบาล bdms นะครับต้องดูรายการพิเศษมากๆนะครับเพราะ bdms เนี่ยมีรายการพิเศษทุกปี
อืม
ทุกปีนะไม่งั้นคุณจะแบบคุณจะ mislead ได้อะว่าแบบเข้าใจผิดอะนะว่าแบบเฮ้ยมันแบบ ผมมันดีจังเลยมันกลับมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะ
อืม
โอเค
แสดงว่าโอ้โฮจริงๆอาจจะขาดทุนเลยด้วยซ้ำหรือเปล่า
คงไม่ถึงขาดทุนนะแต่ก็ไม่น่ากำไรดีขนาดเนี้ย อย่าง Q2 ปีที่แล้วเนี่ย
เพราะว่ารายได้ตั้ง พิเศษตั้ง5,000
ใช่ แต่มันจะเป็นส่วนหนึ่งของกำไรที่ค่อนข้างเยอะอะเบิร์ต
แล้ว
คือไอ้ 5,000 ที่เพิ่มขึ้นมาก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยไงใช่ไหม
อืม
เช่นค่าพยาบาลค่าหมอที่ต้องเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อ้อ
ก็มีต้นทุนด้วยว่างั้นเถอะแต่ว่า คือที่แน่ๆเนี่ยมันกำไรมันไม่ควรเยอะขนาดเนี้ยถ้าไม่มีรายได้พิเศษตัวนี้ อย่าง Q2 ปีที่แล้วเนี่ยกำไรเหลือแค่450ล้านเอง
ก็คือพี่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปมองว่าแบบไม่ใช่ว่าโอ้โฮเขาขนาดปิดประเทศเขายังกำไรโอเคเลย
ใช่ใช่ถูกต้องเลย
ทั้งๆที่ธุรกิจได้รับผลกระทบ ดังนั้นถ้ากลับมาเนี่ยมันต้องกระโดดขึ้นไปเยอะมากๆแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่อันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจที่ผิด
เออซึ่งจริงๆมันมีอย่างอื่นมาทดแทนก็คือค่ารักษาโควิด
ใช่มาช่วย ใช่ถูกต้องนะครับ
อืม
โอเคสุดท้ายนะครับสุดท้าย